สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลิก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลิก้าอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ หลังเกมที่โอลิมปิกเดมอนจูอิกครับ บาร์เซโลนาถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์4-0 ประตูมาจากราฟินญา โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ 2 ลูกนะครับ และอีก 1 ลูกมาจากผลงานของลามีนยามาครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดฟ้าไม่ผ่ากลางวันที่ซิกแนลเอดูนาพาร์คในวันอังคารหน้าบาร์ซ่าจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนแรกในรอบหลายปีเลยนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาล 2018-2019 ที่พวกเขาพลิกล็อกแพ้ลิเวอร์พูลอดเข้าชิงชนะเลิศนะครับในยุคของเอเนสโต บัลเบเดบาร์เซโลนาเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในส่วนของระบบวิธีการยังคงเหมือนเดิม แต่ที่มันทำให้เกมออกมานั้นเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพก็คือในเรื่องของ performance ส่วนตัวของนักฟุตบอลที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี และ combination กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ ประตูแรกที่ได้มาก็ต้องบอกว่าราฟินญาเอาจริงๆนะครับ ไม่ควรพุ่งเข้าไปแหย่ลูกนั้นเลย ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ก้ำกึ่งว่าจะล้ำหน้า และดูจากทิศทางดูจากความแรงนะครับ ลูกที่เปากูบาซี่จิ้มนะครับผ่านทางด้านของเกกอร์กอเบิลเนี่ยนะครับยังไงเข้า 100% ขนาดราฟินญาพุ่งไปเต็มที่ด้วยความเร็วทั้งหมดที่มียังเกือบจะจิ้มลูกบอลลูกนั้นไม่ทันนะครับ ก็ต้องบอกว่าแหมไม่พี่นะไม่น่าทำน้องอะลูกนั้นไม่งั้นน้องมีชื่ออยู่ในสกอร์แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามโดยรวมทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับราฟินญากับ2 แอสซิสต์ที่ตามมาทั้งลูกโหม่งชงให้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับแล้วก็ลูกจ่าย early cross นะครับให้กับทางด้านลามินยามาลจิ้มตุงตะข่าย ซึ่งเป็นประตูที่ 4 ของลามินยามาลในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับโดยภาพรวมนักเตะทุกคนเล่นได้น่าประทับใจรูปแบบการเล่นดีนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในฟอร์มการเล่นที่กำลังสุดยอดมากๆเรียกว่าอยู่ในช่วงที่ใกล้กำลังจะพีคสุดขีดของทุกๆคนในซีซั่นนี้ ซึ่งตรงนี้ส่วนตัวผมมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆในการที่บาร์ซ่าจะเร่งเข้าป้ายในทุกรายการทุกแชมป์ที่กำลังลุ้นอยู่นะครับ มันมาพีคถูกช่วงถูกเวลา แล้วก็ว่ากันถึงหนทางในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับ รอบรองชนะเลิศบาร์ซ่ามีโอกาสที่จะเข้าไปเจอกับอินเตอร์มิลานสูงกว่าบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกกับอินเตอร์มิลานต่างเป็น2ยอดทีมที่แข็งแกร่งในยุโรปด้วยกันทั้งคู่ แต่ณนาทีนี้ทีมที่ดูสมดุลกว่าก็คืออินเตอร์มิลานของซิโมเน่ อินซากิบาเยิร์นมิวนิกมีเกมรุกที่ดีวูบวาบนักเตะมีทักษะความสามารถสูงมีศูนย์หน้าที่จบสกอร์ได้เฉียบคมอย่างแฮร์รี่เคน แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขากำลังมีปัญหาก็คือในเรื่องของแนวรับที่มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายต่อหลายคน และการใช้เอริกไดเออร์ยืนเซนเตอร์กับคิมมินแจ นั่นทำให้เป็นจุดที่ถูกคู่ต่อสู้เล่นงานได้ง่ายครับ ขณะที่อินเตอร์มิลานรูปเกมอาจจะไม่ได้สวย อาจจะไม่ดูพริ้วไหว ลื่นไหลเหมือนกับบาร์เซโลนาแต่สิ่งที่พวกเขามีคือความหนักแน่นความชัวร์ในการเล่นทั้งเกมรับ และเมื่อมีโอกาสสังหาร พวกเขามักจะไม่พลาดทั้งมาร์คุสตูราม และเลาตาโร มาร์ติเนสที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม โดยส่วนตัวผมมองว่าบาร์ซ่าคือเต็งหนึ่งของแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้ณเวลานี้นะครับ และทีมที่เป็นเต็ง2ก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงกระนั้นก็ตามอินเตอร์มิลานคือกำแพงที่แข็งแกร่งมากๆที่บาร์ซ่าจะต้องผ่านไปให้ได้นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าบาร์ซ่าจะสะดุดก็อาจจะเป็นอินเตอร์มิลานกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยแหละครับ แต่โดยภาพรวมแล้วผมยกให้บาร์ซ่านั้นด้วยองค์ประกอบทุกๆอย่างเหนือกว่าทุกทีมณเวลานี้ครับ ลุ้น 4 แชมป์สำหรับฮันซี่ฟลิกแล้วก็ลูกทีมจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่